สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า ธันวาคม วันนี้เป็นวันอะไรเพื่อนๆลืมกันไปหรือเปล่าวันนี้นะครับเป็นวันแรกที่คนมีเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation สี่ PlayStation ห้า นะครับจะต้องแบบยิ้มกว้างๆขึ้นมาอีกอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวเกมต่างๆจะมีให้เล่นเพิ่มขึ้นนะครับแต่วงเล็บไว้นิดนึงนะครับว่าเพื่อนๆจะต้องเป็นสมาชิกตัว playstation plus ในตัวระดับ Extra และ Deluxe ด้วยนะครับเพราะว่าตัวเกมที่ใส่เข้ามาในวันนี้นะครับเด่นๆหลักๆเลยในตัวหมวด Catalog นะครับก็น่าจะเป็นตัว จี ที เอ นะครับภาคที่ห้านะครับแล้วก็ตัว Final Fantasy นะครับแล้วก็ในหมวด Classic เนี่ยก็มีเกมเพิ่มขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับ มันก็เลยทำให้คนที่สมัครตัวแพ็กเกจที่ถูกที่สุดนะครับกับตัว Essential นะครับแต่มันก็ไม่ถูกนะเพื่อนๆปีหนึ่งก็เกือบจะ สองพัน บาทไปแล้วนะครับก็อาจจะเริ่มมองค้อนข้างบนแล้วว่าโอ้โหทำไมระดับเนี่ยมันเริ่มที่จะเห็นความแตกต่างมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนั่นก็นั่นก็เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันเริ่มที่จะใส่มามากขึ้นนะครับแล้วก็มีความหลากหลายมากขึ้นทุกๆเดือนนะครับทุกๆเดือนนะครับอันนี้แหละก็น่าจะเป็นจุดแข็งของทาง PlayStation ด้วยที่เขามีคลังตัวเกมตั้งแต่ในอดีตเนี่ยเยอะแยะมากมายนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตกันนิดหนึ่งนะครับว่าในตัวหมวดเกมที่ใส่เข้ามาในตัวคลาสสิกนะครับคลาสสิกนะครับก็จะเห็นเลยว่ามันมีตัวเกมเกมหนึ่งนะครับที่อยู่ในยุคของเครื่องเล่นเกมคอนโซลของ PlayStation ที่เรียกว่าโด่งดังที่สุดแล้วก็สร้างประวัติการที่มันต้องบันทึกเอาไว้นะครับนั่นก็คือยอดขายที่มันขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งของโลกอยู่ตอนนี้นะครับกับฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับนั่นก็คือเครื่อง PlayStation สอง นั่นเองนะครับซึ่งในหมวดตัวหมวดคลาสสิกเนี่ยก็จะมีอยู่เกมหนึ่งนะครับที่มันเคยอยู่ในบนเครื่อง PlayStation สอง นะครับได้ลงมาให้เล่น นะครับในบนตัวเครื่อง PlayStation ห้า หรือ PlayStation สี่ ได้แล้ว นะครับ ได้แล้วซึ่งมันก็เลยทำให้มองได้เลยนะครับว่าอ่า ไอ้ แสดงว่าเกมที่อยู่ในยุค PlayStation สอง เนี่ย ไม่น่ารอดแน่นอนแล้ว ทั้งหมดแน่นอนนะครับถ้า Sony อยากจะหยิบอะไรเข้ามาเนี่ยเข้ามาใส่ในตัวหมวดคลาสสิกนะครับจะต้องทำได้แล้วนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ย ไอตัวรถรถไฟเหาะนะครับ Thrill Willy เนี่ย มันคือเกมในยุคของ PlayStation สอง แล้วก็สามารถนำมาเล่นบนตัวเครื่อง PlayStation ห้า ได้แล้วดังนั้นการเล่นตัวเกมในยุคเก่าๆของเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation สอง เนี่ยน่าจะโดนปลดล็อก ได้อย่างแน่นอนแล้วนะครับ ดังนั้นตัวเกมในยุคนั้นเพื่อนๆจำเอาไว้เลยนะ ที่อยากจะเล่นนะครับ อาจจะได้มาเล่นกันอยู่ในยุค PlayStation ห้า กันแน่นอนแล้วนะครับ แล้วก็จะมีจำนวนในตัวหมวดของตัวเกมคลาสสิกเนี่ยมากขึ้นนะครับ มากขึ้นนะครับ ต่อไปก็อาจจะต้องรอดูเกมในยุคของ PlayStation สาม ล่ะ ว่าทาง Sony เนี่ยจะเริ่มที่จะใส่เข้ามาในตัวระบบนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ หรืออาจจะโยกไปอยู่ในตัวระบบการสตรีมมิ่งอย่างเดียวหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นทิศทางที่ค่อนข้างที่จะสดใสแล้วนะครับ กับตัวเกมในยุคของ PlayStation สอง ที่เพื่อนๆจะได้หวนรำลึกนะครับ หรือบางเกมเนี่ยเพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยได้เล่น ก็จะได้มาได้เล่นในยุคของเครื่อง PlayStation ห้า นะครับ อันนี้แหละก็เป็นตัวข้อมูลที่เอามาให้เพื่อนๆได้รับรู้กันนะครับว่า สบายใจได้นะครับ กับทิศทางในการเล่นเกมของเครื่องเล่นเกมคอนโซล เพลย์ ห้า ในปีหน้าเนี่ยจะมีเกมเก่าๆที่ดีๆนะครับ เข้ามาใส่ในตัวหมวดคลาสสิกเนี่ยกับเครื่อง Play สอง เนี่ยได้อีกเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับ แล้วก็ การแข่งขัน แบบเนี้ย ที่เพื่อนๆได้เล่นเกมมากขึ้นนะครับ กับการที่ได้เป็นสมาชิกของตัว playstation plus เนี่ยถึงแม้มันจะมีตัวราคาที่มากขึ้นก็ตามนะครับ ก็จะเริ่มเห็นความคุ้มค่าที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ จุดนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางฝั่ง Microsoft นะครับ อย่างเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox นะครับ ที่ ทำตลาดในตัวระบบสมาชิกของเขาอย่างตัว Game Pass นะครับ ที่เขาบุกตลาดในการใช้ตัวเกม Day วันเนี่ยใส่เข้ามานะครับ มันก็เลยทำให้ฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลของ PlayStation เนี่ยก็ต้องเริ่มขยับในเรื่องของตัวบริการสมาชิกของเขาบ้างนะครับ เพราะว่าตัวเกมแบบจะบอกว่า Day วันเลยไหมมันก็เป็น Day วันก็ได้นะอ่าก็เริ่มที่จะใส่เข้ามาในตัวระดับสมาชิกต่างๆของ PlayStation ให้ได้เล่นเนี่ยมากขึ้นนะครับ มากขึ้นนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างที่จะส่งผลดีกับฝั่งผู้บริโภคแบบเรานะครับ ว่าจะมีตัวเกมเนี่ยให้เล่นมากขึ้นจนแบบโอ้โหไม่รู้จะเล่นกันทันหรือเปล่า อาจจะมองว่า สามพัน บาทเนี่ยมันคุ้มเกิน สามพัน กว่าบาทต่อปีกับตัวตัวดีลักซ์นะครับ อาจจะมองว่ามันเริ่มที่จะคุ้มเกินคุ้มมากขึ้นทุกวันนะครับ มากขึ้นทุกวันนะครับอ่าอันนี้ก็ต้องรอดูกันว่าปีหน้าเนี่ยมันจะยิ่งสร้างความคุ้มค่าได้มากกว่านี้หรือเปล่านะครับ กับตัวสมาชิกของ playstation plus นะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยตอนนี้ยังสมัครเป็นตัว Extra อยู่นะ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมองบนแล้วว่าโอ้โหตัวดีลักซ์เริ่มจะมีตัวเกมในหมวดคลาสสิกเนี่ยเข้ามาให้เล่นมากขึ้นนะครับ แต่ผมยังคอยได้นะ ยังคอยยับยับยั้งชั่งชั่งใจได้อยู่รอให้มันมากกว่านี้นิดนึง รออีกสัก สองสาม เดือน ว่าตัวเกมที่จะใส่ในตัวแคตตาล็อกเนี่ย หรือว่าตัวคลาสสิกเนี่ยเริ่มจะมีความหลากหลายมากขึ้นกว่านี้หน่อยนะครับรออีกนิดนะครับรออีกนิดนะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่ามันจะเริ่มมีความน่าสนใจมากขึ้นทุกๆวันนะครับมากขึ้นทุกๆวัน ส่วนในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมในตัวคลิปนี้กันไปด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ